โอ้ปูตั้งแต่คลิปแรกปล่อยออกไปนี่มีอยู่สามตัวหางเดียวกับสองตัวเนาะ
อืม
เก้าห้าหกกับห้าสี่
อืม
ฝันดีบ่ปู
ยังมาฝันไปนั่นนั่นละใช้เบิ้งอันใบเบิ้งอ่ะโอดจับเลยวะ
ครับผม
เนี่ยฝันฝันว่าได้ไปอันหน้า
อืม
ฝันว่าได้ไปหน้าบัดเขาวัยรุ่นมาเลยวันนี้เขามีเลียงกันวัยรุ่นมันผิดกันนะ
อืม ครับผม
วัยรุ่นมันผิดกัน
อืม
วัยรุ่นมันที่ฆ่ากันสองไฟมันมีสองไฟ
โอ้ ครับ
วัยรุ่นมีสองไฟเขาเขา
ปู อืมปูไปปูฝันว่าไปหน้า
เออไปไปเห็นเขาสิฆ่ากัน
อืม
โอ้เห็นเขาทะเลาะกัน
อยู่ อืมเห็นเห็นเขาทะเลาะกัน
ครับผม
ครับผม
เห็นเขาทะเลาะกันวัยรุ่นสองฝ่ายมันสิฆ่ากันนะ
ครับผม
มันสิฆ่ากันมันมันอยู่หม่องใดผันเห็นอยู่หน้า
เออ
อืม
อยู่ตรงหน้าสิฆ่ากันวัยรุ่นมันผิดกันยังไงผู้ฝันขึ้นเห็นยังสั่นนะ
ครับผม
มันสิฆ่ากันสั่งว่ามันฝันคือยังอันหวดเขาขาลุ่มลุ่งแท้ซะนี่
เออ
หวดนั้นคนหมดหมู่ลุ่มผู้เดียวเนาะ
เออ
หวดนั้นมันก็มาเต็มเต็มได้เลยอัน
อืม
อืม
อ่าว่ามันหนึ่งห้าศูนย์บ่หวดนั้นน่ะ
อ
ครับผมอืม
ืม
บัดนี้มันบัดนี้มันมันคนละฝ่ายฝ่ายหนึ่งมันเจ็ดคน
ครับ
อืม
ฝ่ายหนึ่งมันสามคนหรือสี่คนหมู่มันฝ่ายฝ่ายแพ้มันหมอบลงนะก็เลย
ผม
อืม
อืม
เห็นบ่ครับแต่ว่าฝ่ายชนะมันยืนขึ้นมันไล่เขานะ
ครับผม
ฆ่ากันกันเอายางติดยิงกันบัดนี้
เออ
อืม
เอายางติดยิงกัน
ครับ
โอ้มันสิบ่ถือตากันแตกบ่เดี๋ยวว่านะ
อ
อืม
เห็นเดี๋ยวเห็นนะ
ืม
ครับผม
เห็นเขานั่นกันเนี่ยได้มาฝันใหม่ก็เลยอ่าทั้งสองมันเข้ามาก็เลยมันแปลตัวเลขออกนี่ละ
ครับก็เลยก็เลยมีเพิ่ม
ฮะ
ก็เลยมีเพิ่มเติมขึ้นมา
โอ้
ครับผม
นี่ดิ
อืม
แม่นหมดละตีตีออกมานี่
ครับ
ตีออกมานี่แม่น
อันหนึ่งหาแปดหาศูนย์หาเจ็ดศูนย์หานี่ปู
อืม
อืม
นี่ละมาแปลออกมาอันนี้ก็ว่ามันไฟหนึ่งเจ็ดคนมันศูนย์ในกันกับผู้ใช้น้ำหาสินะ
ครับผม ครับผมอืม
ก็ผู้ใช้น้ำหามันศูนย์ในกันก็เลยเอาหาหาไปจังสินะ
ครับ
ก็เลย
อ๋อ
ผม
แปลออกนะ
ครับผม
ก็เลยแปลออกแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิใช้ตัวใดนะ
อืม อ
ครับ
ก็เลยแปลออกืเนาะ
ม
อืม
ว่าเขาศูนย์ในกันเขา
ครับ
ไปฆ่ากัน
ครับผม
อันนี้แม่นบ้านเลขที่วัดบ่นี่
อ๋อ
เพราะว่ามื้อนั้นมาฝันว่ารถเขาเจ้าขับเขามานี่ล่ะ
ครับ
มาชนหน้ากุฏิ
ครับผม
อ๋อ
มาชนหน้ากุฏิบัดถอยถอยหลังไปมันไปตำห้องน้ำบ่นี่
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นเลยว่าบ้านเลขที่วัดเท่าไหร่ว่าซั่น
ครับผม
จนว่ากุฏินี่บ่มีหมายเลขบ้านนะบ่
อ
ครับผม
มีหมายเลขที่นะ
ื ม
ครับ
บัดนี้ทาง เอฟ ซี เพิ่นเลยว่าบ้านอันที่วัดเท่าไหร่ว่าซั่น
อืม
เลขบ้านเลขที่วัดหนึ่งห้าแปด
อ
ครับ
บ้านเลืขที่วัด
ม
อืม
อันนี้บ้านเลขที่วัด อันนี้มัน อ่า ซุ่มวัยรุ่นมันสิฆ่ากัน
ครับผม
อืม
ก็เลยแปลออกตอนนี้ตัดออกสองตัวก็เลยเป็น
อืม อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
อืม
อันสองแปดนี่มันมันลงไม่เด้
ครับเจ็ดสุด
เว้ากับน้องเมื่อกี้นี่ว่าเห็นปลาไหล
ครับผม
น้ำไหลขึ้นโพ้นเห็นปลาไหลออกสองตัว
อืมอืมื
อ ม
แต่ว่ามันที่บนแปดสองบ่ว่าซั่นมันตีว่า
ครับอืมอืม
ที่นี่ เห็นปลา
เอ่อเจ็ด
น้ำไหลขึ้นน้ำโพ้น
เจ็ดหาเก้านี่
อ่า นี่ล่ะ
ครับ เจ็ดหาเก้า
เออเออนี่มันตีออกกันผู้พอ ผู้พอตายเลยเพิ่นตายไปหลายปีแล้วแต่มันฝันฝันเห็นนะ
ครับ
อืม
เพิ่นได้ฟื้น
ครับผม
อืม
อืมอันนี้
ครับ
ตีออกกิน อายุเพิ่นที่จริงของเพิ่นมันหกสิบห้าปีอายุเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ
อืม
ฝันว่าเพิ่นตายมันเลยว่าอีหยังมีเก็ดเก่าอีหยังมันบอกเมื่อกี้นี่
อืมอืม
ครับ
น้องสาวมันแปลแปลออกนะ
ครับผม
ครับผม
มันมาเก็ดกับเก่า
อ
อืม
มันมานะ
ื
คันฝันจังซั่นมันก็เข้ากับตัวเก่านี่ปู่นี่
ม
เออมันก็มาเขาก็เก่ามันก็เลขตัวเดียวกันนี่เนาะแม่นบ่
ครับผม เออ
นี่ก็เก้านี่ก็เก้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นี่ก็ห้านี่ก็ห้าแม่นบ่ล่ะอันนี้ก็หกก็หกก็เก้าแม่นบ่ล่ะ
เออ ครับผม
เออนี่ล่ะ
อื
มันก็ซ้ำละเลขตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
ม
ครับผม
แต่ว่ามันสับสับว่างกันนะ
อืม
อันหัวอันนั้นว่างเลขเก้าเลขหกตัวเดียวกัน
ครับ
อืม นะบอกกับน้องสาวเมื่อกี้นี่เจ้าของเขาก็เขาทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะว่างัน
โอ
โอ้งวดว่าหั่น้น่ะ
เออเขาทั้ง
อืม
แปดเก้าแล้วก็ซี่ซี่นะมันยังบอกอยู่แต่ว่างัน
ครับผม โอ
อ้
ของของปู่พัน
ืม
อืม
ได้ห้าห้ากับเจ็ดเก้าเนี่ย
ครับ ครับผม
แม่
มันมันสุยอันละแต้มบัดนี้
<laughs>
เห็นแต้มแล้วแต้มเนี่ย
<laughs> ของมันมันตรงเลยมันนั่นล่ะมันเลยได้มาทำบุญนำอยู่น่ะ
ครับผม
ครับผม
อันที่อัน เขาซื้ออันทั้งอัน อันใต้น้ำมันเขา
อืม
ว่าใจเครื่องเดียวเขาบ่เอาอันว่ามันได้เป็นแสน
ครับผม โอ้ครับ
อืม
บัดนี้
ผม
มันได้ได้แต่ซีซี
ครับผม
อันนั้นมาเขาใจเครื่องเดียวอันใต้น้ำน่ะ
มาเอา
เออครับผม
มันก็เลยว่าบ่พอใจเอาออกมากับแม่นอีหลีเลยแปดเก้า
ครับ
อืม
<laughs> ก็ไอ้เครื่องหนึงบ่เอาว่าติ
เออ
เออ บุญมีแต่กำบังนั่นน่ะ
ยังว่าเขาได้ใส่สอยเส้นใหญ่ๆนั่นล่ะเขา
อ
ครับผม
ได้มา
ื
ทำบุญนำอยู่น่ะ
ม
เออครับผม
ได้หาหมื่นว่าซั่น
โอ
อัน้เป็นบ่ซั่นกันบ่เอาทีมตัวนั้นก็สิได้แสนว่าซั่นมันว่า
อื
<laughs> ทั้งบนทั้งล่าง
ม
<laughs> ครับผม
อันนี้มันเลยมาเว้านี่ล่ะผู้ฟังนี่ล่ะว่าเอ้ามันก็เข้ากันตัวนี้ซะเนาะ
อืม
กับเลขผู้ลงไปที่แรกฝันว่าได้หอนะ
ครับผม
หออันนั้น
อืม
ก็เลยมาแปลออกนี่ล่ะ แต่ว่ามันก็มันใจอีกข้อนึงมันก็ว่ามีศูนย์
เออ
อืม
แต่ว่ามันว่ามันมันบอกเมื่อกี้นี่มันว่ามีมีเจ็ดกับเก้ามาแม่นบ่
ครับผมอืม
อืม
นี่ล่ะแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอามัน
อืม ครับ
อันนี้ครับ แบบผู้เขาตรงเนาะ
ครับ
ครับผม
ผู้เขาได้ตรงๆนี่ก็เลย
อ่าอ่า
อืม กับน้องสาวนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
อืม บางเทียมันก็แม่นของมันอยู่
ครับ
บางเทียก็แม่นของปู่อยู่สินะ
อืม ครับผม
ครับผมอืมก็เลย
เปลี่ยนกันเข้าเมื่อใดบ่
ก็เลยมีมีสามตัวมีเจ็ดหาเก้าครับครับ
อืมอืมเจ็ดห้าเก้า
อืม
ครับเจ็ดหาเก้าแล้วก็สองตัวก็
มันก่อนที่ไปมันก็ว่าอยู่เด้อันว่ามันต้องมีเจ็ดกับเก้าว่าซั่นมันก็
ครับแม่น อันแปดสองนี่ว่าปลาไหลที่ปัวปัว
ฮะ
ปลาไหลบ่ที่
เออนี่ปลาไหลปูฝันดอกปูฝันไว้มันเป็นโพ่น
อ๋อ อ๋อ
น้ำไหลขึ้นโพ่น โพ่นนั่นมันเป็นพุ่มเจ้าเก่าน่ะ
ครับ
เงินเพิ่นพุ่มนี่สิมาให้ซะเด้อยู่ข้าง
อื
อืม
วัดบ้านนี่ล่ะ
อืม
เห็นปลาไหลสองตัว
อืม ครับ
น้ำไหลขึ้นโพ่น ปลามันสิบ่เป็นแปดบ่ก็สองตัวกับสองสินะ
อ
อ๋อครับผืม
ม
ก็เลยมีมีเพิ่มเติมเนาะปูเนาะ
อืม
บัดนี้ ปู เน้นให้ตัวไหนครับปูงวดนี้
ตัวพุ่นใจผู้มักผู้ก็มักตัวหัวนี่ล่ะแต่ว่า มันติตีถือบ่ถือนี่เท่านั้นว่ามันฝันฝันดีเสียเหลือเกินนะฝันว่าได้หอนะ
อืม ครับผมอืม
แต่ว่ามันเมื่อคืนนี่ก็มาฝันอีกอยู่ฝันเห็น
อืม
ผู้ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าไหม
อืม
อืม
เห็นแต่ผู้เห็นผู้เฒ่าไหม
ครับ
อืม
เห็นทั้งเพิ่นก็มรณภาพไปหลายปีแล้วเด้
อ๋อ
ผู้ผู้เฒ่านะแต่ว่าแม่เฒ่ายังอยู่
ครับ
เมื่อคืนมาฝันเห็นเพิ่น
อ๋อ
ครับผม
ฝันเห็นอยู่อั่นเฮียนหลังเก่า
ครับ
อืม
เฮียนหลังเก่าอยู่บนน่ะอยู่บ้านหมดละ
อืม ครับ
เอ๊ะมันสิมาตัวใดแท้น้อซั่นดอก
อืม
แต่ว่าก็ต้องรอมึงมื้อสุดท้ายเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่
อืม วงก้อนละปูงวดนี้ก็ได้วงไปก้อนละจักคู่วันสองคู่วันละ
ฮะ วงไปก่อนติ
ครับผม
วงไปก่อนก็นี่แหล้วปูตัวปูมักปูก็ตัวเขายิงยางติกใส่กันนี่แหล้ว
โอ้ เจ็ดศูนย์
นี่
อืม
ห้า
เออเจ็ดศูนย์ห้านี่แหล้วอืม นี่ล่ะตัวเขายิงยางติกใส่กันตัวฝันเห็นคักๆนี่ล่ะ
สองตัวกับศูนย์ห้านี่บ่ปู
อืม
เออสองตัวก็ที่มันนั่นล่ะ
อืมเนาะ
อืม อืม อืมอืมลงไว้จัก
ครับวงไว้
สองคู่เนาะ
อืมครับผมคู่หนึ่ง
ก็ซ้ำคู่เดียวละเออ
สามตัว
ซ้ำคู่เดียวแล้วก็เจ็ดสามสามตัวกับสองตัวกับเลขกันตัวเดียวกัน
ครับผมอืม
อืม อืม ตัวเน้นเนาะ
ครับตัวเน้น
อืมตัวเน้น
เอาไว้ก่อน
อืมตัวมั่นใจตัวฝันเห็นคักนะ
ถ้าเอฟซีเพิ่น เพราะว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ท่าน
อืมฝันเห็นคักนะตัวนี้
ครับผมอืม
จนว่าว่าโอ้มันเห็ดจังสันมันยางติกยิงกันมันสิบ่ตาแตกบ่พุ่นนะ
เอ
อื
อครับ
เออ
ม
อืม วนเอาไว้ เอาไว้
ไฟหนึ่งเจ็ดคนไฟหนึ่ง
ครับผม
สามหรือสี่แล้วมันหมอบลงมันย่านเขานะเขาลุ่ม
เออ
อ
มา
ครับ
มันืขากัน
ม
อืม
มันที่ขากันวัยรุ่นที่ขากัน
ครับผม
อ่าคือความฝันเนาะครับเนาะ
อื
อืม
ม
อ่า เอฟ ซี ก็ อย่างว่าแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
ปูฝันบ่ยาวปานใด
อืมฝันบ่ยาวฝันหน่อยๆหนึ่งเด้
แต่ว่าตั้งแต่คลิปแรกฝันว่าได้เหาะเนาะปู
เออที่คลิปแรกฝันว่าได้เหาะนี่ล่ะ
เหาะห้าเหาะหก
เอาอันนี้เลขเจ็ดหรือเลขเก้านี่
เลขเจ็ดตัวนี้
เจ็ดดิ
อืมเจ็ดห้าเก้า
เออ
อืม เฮ็ดบ่ได้ขีดกลางไว้มันก็เลยเบิ่งยาก <laughs> ส่งส่งหัวใหญ่ๆจักหน่อยคิดก็ได้เออเอาครับ
อืม อืม
เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะ
บ่บ่ได้เป็นตัวคือหมดว่างัน
อืม
หมดว่างันเพิ่นให้เก็ดเก้าเม็ดเดียวนั่นมันอันนั้นเป็นตัวเด้เด้
โอ
ครับ
งวดที่บอกวงแดงๆเห็นบ่
้ ครับผม
เออ
มันก็ออกผิดแต้มนึงแปดเก้า
ครับ
อื
แต้มเดียวตัวตัวที่ว่าห้าห้ามันก็มาออกซี่ๆเด้
ม
ครับผม
ครับผม
เอออันละแต้มยังว่าบางนึงหั่นน่ะ
อื
ผิดอันละแต้มนึงเนาะ
ม
เออ จังหวะนี้สิ
ครับเอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ครับเอฟซีครับผม
รอเบิ่งมื้อสุดท้ายหาจะปู่เพิ่นมาย้ำอีก
ครับผม
ครับผม
อืม นั่นน่ะก็สิโทรบอกดอก
อื
ครับ
ม
เพิ่นมาย้ำแต่ว่าอันนี้มันฝันเห็นคักนะ
ครับ
อืม
จนว่าย่านเนาะมันโอ้ยยางจิกยิงกันไหม
อื
มันสิบ่
<laughs>
ม
ถือตากันแตกบ่เนาะ
ครับ
มันสูญในกันนะ
อืม
แต่งวดนั้นปู่ก็ฝันคิวเด้งวดที่
เออ
ครับ
ว่า แต่โดนแล้วล่ะ
อืม
อ่าเขาลุ่มลุ่มผู้เดียวเห็นบ่
เออเออ
อืม
คนหลายหมดหมู่ตีผู้เดียวเห็นบ่ว่า
ครับ
เป็นเพิ่นตายงวดนั้นน่ะ
เออ
ครับผม
มันก็ออกเลยเด้อห้าศูนย์งวดนั้น
อ
เออื
ม
จำได้บ่บ่ก็สิบ่จำได้อยู่ว่า
แต่ว่า
ครับ
โดนแล้ว
นั่นผู้เดียวเนาะ
มันโดนแล้วผู้ผู้ฝันน่ะคนบนหมู่ลงผู้เดียวเนาะงวดนั้นเนาะหมาหมู่แต่ว่าอยู่
เออ
อืม
นะ ลุ่มผู้เดียวงวดนั้นมันก็ออกอยู่ล่ะ
เออ
อืม
มันก็มาเลยได้ล่ะห้าศูนย์
อื
ครับ
ว่ามันเอ็ม
ม
ร้อยห้าสิบบ่งวดนั้นมันออกไหม
อืมอืม
ครับ
แล้ววันนี้มันหลายคนอยู่มันแต่ว่าเป็นไฟกันนะ
ครับผม
มันยิงกันยางติดยิงกัน
คืออยู่แล้วหาศูนย์ห้า
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนครับผมสำหรับปู่วัดป่าอุดรครับ
อืม ศูนย์ศูนย์ห้า แต่ก็เลยเห็นชัดมันไฟนี่มันเจ็ดคน
ครับ
เห็นเลยว่าเจ็ดศูนย์ห้าบ่ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ่